ตอนนี้เนาะเฮากะใกล้สิฮอดเฮือนเซาเมแล้ว ทางเข้าเฮือนเซาเมกะอันแถวห้านอุทุมพรก่อสร้างเนาะ แดดมื้อนี้แห้งแห้ง
เป่า เป่าเอียงวะ
ฮะ เห็นผู้บ่าว
ผู้บ่าวซุป
<laughs> เราดูได้ผู้บ่าวจีน
ผู้บ่าวจีนซุป
อันนี้เนาะแม่นทางเขาเฮือนของสาวเม
เดี๋ยวนะ
อุทุมพรก่อสร้าง ไปสิมาจีบแล้วก็ขี่รถไปหาอยู่เฮือนรถเนาะสบายดี
เดี๋ยวดินเซ
<laughs> ข่อยแพ้เขาตั้งแต่ทางเข้าบ้านเจ้าและสาวเมเอ้ย แน่เนาะเพื่อนสาวเมเนาะ ขายปลาตามสั่ง จะแม่นม่วน เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องลงผลิตน้ำเขา อันนี้แม่น้ำตาลถุงสองพัน <laughs> งบหน่อย งบหน่อย งบประหยัด ไปก้อยแม่มึงอ่ะ กูก้อยแม่อร่อยนะ
ไปถามว่าอะ
ก้อยแซ่บๆเด้อก้อยบ่แซ่บประจาน
มึงเป็นแม่
เอามีดมานำได้แหละ ตอนนี้เนาะเฮาไปหาสาวไก่พู้นสาวไก่เพิ่นนั่งอยู่ใกล้ๆพุ่นเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่เป็นหยังก็เย็นๆพี่น้องเอ้ยเย็นอยู่ ก็บ่ได้ร้อนเนาะก็ก็พออยู่อยู่ อันนี้แม่น อยู่เฮือนเซาเมเนาะ น้องป้าเพิ่นมีครบสุดเลยทางหลัง น้องป้าใหญ่แห้งแล้วก็มีอันกกม่วงๆดกๆเนาะเดี๋ยวเฮาสิชวนจุเพิ่นกินส้มกันเนาะเพราะว่าเซาไก่ <laughs> เซาไก่นั่งอยู่พุ่นแล้วเนาะ เพิ่นนั่งดมยาดมถาเพิ่นว่าสิเป็นลมมันร้อน เป็นลมดมไอติม ทางทางย่างกับเสียวแห้งเนาะ ต้องค่อยๆย่าง ฉะละตกหนอง ป้าเย็นขนาด องหมอก็ดกดกเนาะเจ้าหน้าที่ให้เสาไก่เจ้าหน้าที่ให้เสาไก่เอาปีนขึ้นไปเอาเนาะเพราะว่า <laughs> เสาไก่นี่เราปีนต้นไม้เก่งแห้งเนาะขนาดต้นงิ้วเราก็ปีนมาแล้วเนาะ น้องทางล่างนี่กว้างแห้ง กว้างกว่าหน้าฉันอีกนะเนี่ย ป้านมะม่วง เดี๋ยวเราไปเบิ่งสเมเห็ดแจ่วตอนนี้เนาะสาวเมเพิ่นกะก้อยแจ่วแล้วป้อเป็นตาแสบแหงแจ่วกะ คนก้อยเป็นตาสั่งแหงเนาะ
เอา
อันนี้เป็นสาวไก่เนาะไก่โบกมือ F ให้ เอฟ ซี แน่โอ้ยมืดกล้องมืด ตอนนี้เนาะเฮากะเฮาสิให้สาวไก่เนาะปีนกกบักม่วงพี่น้องกกบักม่วงกะปีนง่ายๆดอกข้างมาแดงกะลายอยู่ <laughs> ไปปีนไก่จัดการ
บ้ากูเหม็นลิงเอี้ยกูเหม็นลิง
ฮันเดไหมก็มี
บ่ได้
เออบอกนี่บอกเพิ่นบอกได้ใส่ฟังได้พี่น้องเอ้ย
โสดเด้อ
พอเป็นพอเป็นลูกไพ่ไพ่ได้บ่ โอ้ยอยู่นำกันสามคนก็สิประมาณนี้แหละ
เอาเลยนะกูจับกล้องสีแซ่บนะสูเอากูจับกล้อง
คือคักดี
อ่าตัวนี้เขากำลังจะเอาห่วงเนาะ
ไปปีน เพิ่นว่ากกกกหลายๆเพิ่นบ่มักกินเนาะเพิ่นมักกินอีหยังที่มันยากๆนะ
อันนี้บ่เม อืม
ป้าตัวนี้มันก็ใหญ่โพดมันก็หนักแล้วว่า
ไปย่อไม่ได้เลย อยู่หุ่น
ใช่อีก จัดการเลยไก่ สู้เขา อย่ามาด่าอย่ามาด่าอย่ามาด่าอีห่าอีลูก เอฟ ซี เห็นเขาก็บ่มักเลยเนาะ
เอาเอาดูได้เลยเนี่ย
เอากระต่อยเอาเต้
ก็ต้องคิดอีกแบบมันไหน
เมไปหับแม่
เอาที่สี่ของมันลง
ให้อีไก่ต่อยแล้วมึงก็ไปหับเอา เสียงหัว
ไม่ต้องกินดอกมือไม่ได้กินกันกูต่อยค่ะเออ
อืมเห็นบอก
อย่าต่อยไม่ใช่ถือสี แม่
เอามึงสิให้เห็ดแนวใดอีสันน่ะ
มึงมึงใส่คำว่าแมน มันบดได้หูมันคือน้อยเหรอวะ จะได้กินมาสู
โครงการหลักหมกม่วง สู้ๆเสี่ยวบ่ไว้กับกลับบ้านเฮา น้องเพิ่นอันนี้แม่นเพิ่นดุแล้วเนาะ
ไม่ได้กินดอกเลยค่ะ
ควงควงแฮง
ใส่หูมันกูเห็นหูมันเลย หามันมันมันถึงแง่มันแล้ว
มึงคือบ่เอาไม้หาเสียบไว้ทางกลางมันจะมีหูเข้าไปแต่บ่เสียว
หูเลยหูน้อย
อ้าวมันหนีบเข่าเนาะมึงต้องเอาไม้เสียบเข้าทางกลางมัน
มันก็หูใหญ่อยู่
สู้ๆไก่ เออ
นี่
ตอนนี้เนาะ
ไม่ได้กินดอกคะแนนกูบ่ต่อยเอง
ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะหนึ่งหมาพี่น้องโอ้ยเนาะภูมิใจแฮงเนาะ ผู้ใดก็ได้มาต่อยซอยเพิ่นแน่ นี่เห็นบอกซอไม่เห็นประเด็นเนี้ยอุ้ย
หานี่กูแห้งกูมาถึงว่ะ
เด้ตกน้องเลยหันหมากหนึ่งไปเก็บเอาไปงมเอา
อีเมย์มันจะฝากพี่น้อย ฝากของพกประมือนี่
อีนี่เป็นตาญาติวะสุ มันได้ผัวมามันต่อยผัวมัน
โอ้แกมึงบ้าพี่จะฝากน้อยมึงมัน
เออได้หมากเดียว
ปากเรียกกันปากกะอยู่มึงขออีเมย์ค่ะ
บ้าตัว
เออ
มันก็โหดแต่เฮ้ย
นี่แหละคนที่ดูแลจะได้
<laughs> กู
ทำกันใหญ่
กู
ไม่จะดูแล
กูยาน เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองโอ้ยไอ้น้อง เอฟ ซี กะเสร็จมาติ้ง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 อยู่เดี๋ยวตอบเด้อ เอฟ ซี เอ้ยต่อยหมวกกินก่อน นี่น้ำมักหมวกเขาได้มาแล้ว เซาเมเพิ่นต่อย ก้ามบักใหญ่หนึ่งลงแป๊บเดียวมันเห็น
มันเผ็ดคนเองค่ะ เขาไปแท็กเองนะมาบหายกูกำลังจะเอาหูหูเขาลงค่ะดิไม่ได้ว่าลิงลงก่อนกูอีกตัวน่ะ เกิน
ซอยซอยซอย
หมดหาที่ดอกกูบอกเลย
คือสิแซ่บมื้อนี้ เสียดายมึงมีผู้บ่าวมากินนำเนาะไผกับบ่มาส่วนไผไผกับบ่มา
แม่น
yes ปาโต
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง
<laughs> จะไหนเซาเมเออเซาเมกับเซาไก่เพิ่นสิคุยให้เบิ่งเนาะ เพิ่นมักคุยแฮง
เป็นตาแซ่บเป็นตานัวเลยพี่น้องเอ้ยหน่วยมาใกล้ๆ
ซอยซอย
ลงมือลงมือ
อยากแล้ว
ซอยอะไรซอยเขาซอยอะไรเลย
หั่นเลยสิ
นี่แหละแซ่บ
มีดปาดมือเด้อ เย็นแฮงอลิกาอากาศมื้อนี้ก็พออยู่เนาะเชียวเนาะเหือแตกซื่อๆก็พออยู่พี่น้อง
มามาพี่น้องป้อเบิ่งแม่แจ่วเป็นตาแซ่บเลยซาวเม่ได้เห็ดแจ่วเลยจ้ะ
ปา โซเมเซโน ป้าเพิ่นคุยคักอะไรพี่น้องเอ้ย ผู้สาวคุยประแดก
อืมสุดยอดเลย
กูอื่นน้ำลายเลยเฮ้ย เอาเสียบจับกล้องให้กูแน่กูก็อยากคือกัน
มามาไปกัน
เอาเบียนกันเจ้า บอโตกูก็อยากคือกันนั่นเนี่ย กูอยากกูบ่มาแล้วนี่ค่ะยอมไปเข้ามันไม่อีนี่กะ มาเฮือนมาเฮือนละกะ
ว้าพี่น้องเบิ่งแม่ พี่น้องเป็นตาแซ่บวันนี้ได้ในแจ่วแดงหุ่น
ยอม แดงแล้ว
เบิ่งสไตล์กินเนี่ย
กูจองเด้อของน้ำกูจองเด้อของน้ำตะแรงอ่ะ
อ้าวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อ่ำบ่โถกรอบขักนะพี่น้อง
เอ๊ะแซ่บ
เบิ่งบรรยากาศโคตรดีเลยเย็นไวๆ
อืม เอ๊ะจะสิเค็ม
ไปได้เสี่ยวเจียว
แซ่บอยู่กับเค็มอยู่ มึงสิอ่ะ
ให้วิดีโอเว้ย
อืม ป้าโตมึงสิคุยจะเคลื่อนเดี๋ยวนี้กินได้ไหมเอาใหม่ ป้าโต
ไปพี่น้อง ยาพี่น้องอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยายา
อืม จะเคยเป็นผีเป็นน้องไป เอาเลยไพ่กัดปะเออกูเองเนาะ
จัก อืมคือมันยาใช่
กูกัดเอง
แชบี้ยังไง
ป้า เสียดายไปซื้อเหล้าขาวเนาะเฮ้ย กินกับเหล้า
อืม มันอยากเกิน เอาไปเข้าข้าง
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
โอ้ยเป็นแบบเผ็ดแห้ง เผ็ดแห้งมาเด้อ ขาดแต่คู่ตอนนี้ฮะ มีแต่ขี้
กินแล้วเขียวอีก
<laughs> กูบอกกูจองเด้อของน้ำตะแรง กะเย็นยูเนาะกะเย็นยูกะเออกะกะพออยู่ได้นะเสียกะพออยู่ได้ <laughs> เหือแตกเลย โสดบ่แม่ เฮ้ออีกเอ้า หาเขาจีบดีกว่าอีไก่น่ะโสด
โสด
โสดบ่สนิทจีบติดกะเอาโลด กินหลายกะเจ็บท้อง ลงคลิปสองสามมื้อเลยอันกินหมักม่วงนี่นะ จักท้องจักใส หมักม่วงก็มีแต่หมักงามๆ มีแต่อีเม่แหละเราสู่กินเนาะ
อืมมีแต่กูนี่เนี่ย
แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน
ไอ้ลูกอ่อนมันมีผัว
อันอีไก่นี่แม่ลูกแก่นี่ <laughs> อย่าว่าแต่คนหอนเนาะมากันยังหอนผู้ มันแช่น้ำเด้ๆใกล้ขึ้นเลย แช่น้ำได้ประมาณสองนาทีสามนาทีแล้วฮะก็ขึ้นมา คือสิเย็นแฮง จูห้าไปสะบโตนบ่น้อง ลงไปงมปลา <laughs> บ่ลงไปงมปลาบ่สู ฮะ อีไก่มึงลง
ไปลง
ลงส่งกันละส่งลง
ส่งก็เอาไป เอาสลิปสองตัว เดี๋ยวสลิปสลิปเองมันจะสลิปมาดิสลิปมันเดี๋ยวสลิปมันแหว่งอะไร
มึงก็เสร็จบอกบ่าวเด้ซื้อให้ ข่อยอยากลงน้องว่าซื้อสลิปให้ข่อยแหน่เพิ่นว่า ผู้สาวบ่มีสลิปใส่
มันเปียกเนี่ยมันคันเลย
อ๋อเย็นแน่ <laughs> กินหลายก็จักนั้นไดเนาะ แบบรู้สึกว่ามันอยากเจ็บท้องแบบ
แม่นปะ
yes yes หยัง yes no
ต้นนี้ ต้นนี้คือดนดนวะ คือตัวใหม่
ตอนนี้ก็เนาะเฮา ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อเพราะว่าสาวไทยเก็บเครื่องเก็บของมาแล้วเบิดเลยเนาะเตรียมมือเฮือนแล้วตอนนี้ก็ ห้าหกโมงแล้วเนาะมันค่ำแล้วเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนดีกว่าเนาะ ตอนนี้เนาะก็ขอขอบอกขอบใจทุกคนที่ว่ายังติดตามสาวไทยเด้อในรายการฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์เรื่อยๆไปเนาะ ตอนนี้ขอเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย